ไง ได้ของที่กูฝากไปให้ยังอะ
มึงทำอย่างนั้นกับคนแก่ทำไม มึงให้ของแบบนั้นกับเขาได้ยังไง มึงเก่งจริงมึงรอกูดิ
เปล่าเลย กูไม่ได้เอาไปให้เขา กูเอาไปให้มึง กูวางไว้เฉยๆเลยกูวางไว้ให้มึง อาม่ามึงเขาทนไม่ไหวแล้วอยากรู้อยากเห็นเอาไปเปิดเองเปล่า คุณน่ะ มาส่องผมที่โกดังก่อน คุณออกมาปุ๊บคุณก็เอาเลยอ่ะ คุณใช้ผมทำยังไง ถ้าคุณอยู่เฉยๆเหรอ ไม่มีทางผมก็ต้องเอามั่งดิ ไอ้ของที่ให้ไปเนี่ย ของรักของห่วงเลยนะเว้ย ที่กูให้มึง กูกลัวว่ามึงจะลืม ว่ามึงทำอะไรกับกูไว้บ้าง
งั้นเดี๋ยวกูส่งกระดูกพ่อกับแม่กูไปให้มึงบ้างนะ มึงจะได้จำได้เหมือนกันไงว่ามึงทำอะไรอ่ะ มึงจำได้นี่
กูว่าพี่มึงว่ะ มึงไม่เชื่อกูเหรอ กูบอกมึงแล้ว พี่มึงเขาคงโทรตามกูแล้วอ่ะ ฮัลโหลฟ้า อาม่าเป็นไงบ้างอ่ะ ฟ้าไปก่อนเลยก็ได้ ค่อยๆมาใหม่อีกที เดี๋ยวเราไปรอแล้วฟ้าหน้าลิฟต์ตัวเดิมนะ โอเคจ้ะ บ๊ายบาย ถ้ามึงกับกู ต่างคนต่างอยู่ ฟ้าจะสบายใจที่สุด และถ้ามึงไม่ยุ่งกับกู ก็จะไม่มีใครต้องเดือดร้อน ถ้ามึงยอมจบทุกอย่างทั้งหมดวันนี้ ที่ผ่านมา กูอโหสิให้